ครับ ครับเอ่อสวัสดีครับอาจารย์ผมนายบรรหารวนาครับ เนี่ยครับ สิ่งที่ครูถืออยู่นี้คืออะไรครับ
สัญญาณไฟจราจร
สัญญาณไฟจราจรครับ
สัญญาณไฟจราจรใช่ไหมครับ อ่ะ จากบนกระดานนะครับรูปเนี่ย สัญญาณไฟจราจรเนี่ยนะครับแบ่งเป็นกี่สีครับอ่ะประจักษ์ครับ
มีสามสีครับ
สามสีใช่ไหมครับอ่ะ อ่ะครูจะเริ่มจาก แล้วก็จากสีเขียวนะครับเป็นทองครับ
ครับ
ความหมายของ สีเขียวคือมีมีว่าอย่างไรครับ
ให้รถไปได้ครับ
อ่ารถไปได้นะครับ
เคลื่อนที่ไปได้
ต่อไปนะครับชนะพลนะครับ
ครับ
ครูจะถามว่าความหมายของสีเหลือง มีความหมายว่าอย่างไรครับ
ระวังครับ หยุดชะลอไงครับ
นะครับอ่ะ ต่อไปนะครับณัฐพลนะครับ สีแดงมีความหมายว่าอย่างไรครับ
ห้ามไปครับหยุด
ห้ามไปห้ามหยุดใช่ไหมครับ ให้หยุดใช่ไหมอ่า แล้วนักเรียนทุกคนนะครับคิดว่าทำไมทุกแยกต้องมีสัญญาณไฟจราจร ครับ
อืม
ป้องกันอุบัติเหตุครับ
ต้อง ครับ
ป้องกันอุบัติเหตุอ่า
ปลอดภัยครับ
ความปลอดภัย และในกันก็เช่นเดียวกันนะครับในการปฏิบัติงาน ในโรงช็อปหรืออะไรนะครับเราก็ต้องมีเกี่ยวกับสีสัญลักษณ์ความปลอดภัยถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับสีและสัญลักษณ์ความปลอดภัยในการปฏิบัติงานนะครับ เลยครับ เพื่อนกำลัง ทำงานอยู่เนี่ยนักเรียนคิดว่าถ้าบอกว่าเพื่อนต้องห้ามทำหรือหยุดทำเพราะมันเกิดอันตรายเนี่ย นักเรียนคิดว่าควรจะใช้สีอะไรครับมือครับ สีแดงครับ สีแดงใช่ไหมครับอ่า นะครับสีแดง ก็คือเป็นเครื่องหมายห้าม นะครับ นะครับตอนนี้ครับ ดูสิ่งที่ครูถือนะครับ อ่าลำพ้นครับจากในภาพเนี่ยเป็นลักษณะรูปเป็นอะไรครับ
บุหรี่ครับ
บุหรี่ใช่ไหมครับอ่าสัญลักษณ์ของป้ายห้ามเนี่ยพื้นเนี่ยนะครับจะเป็นสีขาวส่วนสัญลักษณ์เนี่ยจะเป็นสีดำนะครับและก็จะมีแถบวงกลมเป็นสีแดงมีแถบขวางเป็นสีแดงนะครับอ่าเดี๋ยวลองมาดูกัน นะครับอ่า ปุ๊บต่อไปครับ สิริธรครับเพราะฉะนั้นป้ายนี้ควรจะเป็นป้ายห้ามอะไรครับ
ห้ามสูบบุหรี่ครับ
ห้ามสูบบุหรี่ครับเรามาดูกัน คืออะไรครับ
ห้ามสูบบุหรี่
ครับ อ่าต่อไปเรามาดูตัวอย่าง สัญลักษณ์ของ ป้ายห้ามกันครับ มีเครื่องหมายห้าม อ่า เอาคนครับ จากในรูปนี้มีลักษณะเป็นอะไรครับ
ไม้ขีดไฟ
อ่าไม้ขีดไฟเพราะฉะนั้นป้ายนี้ควรจะเป็นห้ามอะไรครับ
ห้ามจุด ห้ามทำให้เกิดไฟ
ห้ามให้เกิดไฟอ่าเรามาดูเฉลยกัน
ห้ามจุดที่ขีดไฟ
ห้ามอะไรครับเรนโบว์ครับ
ห้ามจุดไฟ
ห้ามจุดไฟครับ อ่าต่อไปครับมือครับสัญลักษณ์ในภาพนี้คืออะไรครับ รถยก รถยกอ่าแล้วป้ายนี้ควรจะเป็นห้ามอะไรครับ ห้ามขับรถยกอ่าเรามาดูกันว่าห้ามขับรถยกหรือเปล่า อ่าคืออะไรครับมือครับ
ใช้
อ่าห้ามใช้รถยกนะครับอ่าสัญลักษณ์ต่อไปเป็นลักษณะทางรูป ธนพลครับ
ห้าม ห้ามคนห้ามห้ามเข้าห้าม
ห้ามห้ามคนห้ามเข้า
ห้ามเข้าครับ
ห้ามเข้าอ่าเรามาดูกันนะครับคืออะไรครับ
ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาต
อ่าห้ามเข้ามาครับอนุญาต อ่าต่อไปครับธีรศักดิ์ครับอันนี้คงรู้กันดีคือ โทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ แล้วห้ามใช้โทรศัพท์อ่าแล้วไม่คิดเหรอว่าห้ามห้ามปล่อย ไวไฟ หรือเปล่าเพราะมีสัญลักษณ์ ไวไฟ อ่าห้ามแชร์หรือเปล่า อ่าห้ามใช้โทรศัพท์นะครับเรามาดูกัน อ่าห้ามใช้โทรศัพท์นะครับ อ่าเรียนทุกคนครับแล้วถ้านักเรียนเดินไปเพื่อนกำลังปฏิบัติงานอยู่ เพื่อนกำลังสั่งสิ่งที่แบบ ไม่ดีเลยนักเรียนบอกว่าควรระวังนะ นักเรียนเนี่ยควรจะบอกเพื่อนด้วยสีอะไรครับ สีเหลืองใช่ไหมครับอ่าสีเหลือง
สีเหลืองครับ
ครับเป็นลักษณะของป้ายระวัง ครับ อ่า นะครับจากรูปที่ครูถืออยู่ นะครับ มาจากครับลักษณะของรูปเป็นยังไงครับ
ไฟฟ้า
มันไฟฟ้าใช่ไหมครับอ่ะ ลองกดครับ ครับลักษณะของป้ายเตือนนี้นะครับป้ายหรือระวังนี้นะครับจะเป็นลักษณะของลูกศรเป็นสีดำนะครับและพื้นเนี่ย จะเป็นสีเหลืองสามเหลี่ยมแต่ตอนนี้ยังไม่มียังไงเดี๋ยวอาจารย์แสดงให้ดูและก็ขอบเนี่ย จะเป็นสีดำนะครับเป็นสามเหลี่ยมเหมือนกันอ่าเรามาดูกัน ครับ ลงกันครับป้ายนี้ควรระวังอะไรครับ
ไฟฟ้า
ระวังไฟฟ้าหรือเปล่า
ครับ
มือคิดว่าระวังไฟฟ้าไหมครับหรือว่า
น่าจะใช่ครับ
น่าจะใช่นะครับอ่าเรามาดูเฉลยกัน ระวังอะไรครับ
ระวังอันตรายไฟฟ้าแรงสูง
อ่าระวังอันตรายจากไฟฟ้าแรงสูงอ่าเดี๋ยวเรามาดูลักษณะของป้ายระวังกันนะครับ หรือเครื่องหมายป้ายเตือน นะครับ องศาครับ สัญลักษณ์นี้ในภาพนี้คืออะไรครับ หัวกะโหลกครับแล้วควรจะเป็นระวังอะไรระวังเหยียบหัวกะโหลกนะครับหน่วยงานหรือเปล่า
ระวังโจรสลัด
ระวังโจรสลัด เรามาดูกันว่าจะระวังโจรสลัดหรือเปล่านะครับ ระวังอะไรครับ
อันตรายจากสารเคมี
อ่าอันตรายจากสารเคมีนะครับเคมีทอง อ่ะต่อไปครับ อนุกรครับ ระวังอะไรครับในป้ายนี้ควรจะเป็น รูปไฟ อ่าเกียร์ศักดิ์นะอย่างนั้นควรระวังอะไรครับ
ระวังไฟ
ระวังไฟอ่าเรามาดูกันเฉลย ระวังอะไรครับ
ระวังอันตรายจากเปลวไฟ
ไฟ
อ่าอันตรายจากเปลวไฟ อ่ากำพลครับ แล้วจากป้ายนี้รูปเป็นลักษณะเป็นยังไงครับ
ลื่นครับคนลื่น
คนลื่นอ่าแล้วควรจะระวังอะไรครับ
ระวัง
ระวังลื่น
ระวังพื้นลื่น
ระวังลื่นอ่าเรามาดูกัน
ระวังพื้นลื่น
อ่าระวังแล้ว
ระวังอันตรายจากพื้นลื่น
ลื่น
อ่า ต่อไปครับประจักษ์ครับ ในรูปนี้สัญลักษณ์เป็นยังไงครับ
มีของหล่นใส่คน
มีของหล่นใส่คน
ครับ
อ่า แล้วคิดว่ามันจะเป็นสัญลักษณ์เตือนระวังอะไรครับ
ระวังของหล่นครับ
ระวังของหล่น
ครับ
เรามาดูเฉลยกัน
รถ
ปุ๊บระวังแล้ว
วัสดุจากด้านบน
อ่าจากด้านบนนะครับอืม แล้วนักเรียนก็เดินไปอีกปุ๊บไปเจอเพื่อนกำลังปฏิบัติงานอยู่ แต่เพื่อนทำงานดีมากรู้สึกแบบทำงานแล้วปลอดภัยสะอาด นักเรียนควรจะเราควรจะใช้สีอะไรเพื่อบ่งบอกถึงความปลอดภัยความสะอาดนี้ครับ อ่า
สีเขียวครับ
สีเขียวอ่าสีเขียวนะครับ ก็คือแสดงถึงลักษณะของความปลอดภัย อ่าองศาครับ จากที่ครูถืออยู่เนี่ยรูปเป็นลักษณะเป็นอะไรครับ
สีเขียวสี่เหลี่ยมสีเขียว
สีเขียวอะไรนะครับ
สี่เหลี่ยมสีเขียว
สี่เหลี่ยมสีเขียวเป็นลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมอะไรครับ
ตุลา
จัตุรัสนะครับอ่าเครื่องหมายภาวะปลอดภัยหรือเครื่องหมายปลอดภัยเนี่ย ลักษณะเนี่ยพื้นจะเป็นสีเขียวจัตุรัสนะครับรูปจะเป็นสีขาวเป็นสัญลักษณ์คือสีขาวนะครับอ่าเรามาดูกัน ครับ อ่าชนะพลครับ
ครับ
ในรูปเป็นอะไรครับ
โทรศัพท์
โทรศัพท์เพราะฉะนั้นเครื่องหมายนี้ควรจะเป็นอะไรครับเตือน
อนุญาตใช้โทรศัพท์
อนุญาตใช้โทรศัพท์อ่าคนอื่นคิดว่าอะไรครับ
อนุญาตใช้โทรศัพท์
ได้ไหมครับอ่าเรามาดูกัน นะครับอ่าอะไรครับ
โทรศัพท์ฉุกเฉิน
อ่าโทรศัพท์ฉุกเฉินนะครับ
ครับ
ชนะพลครับคือโทรศัพท์
ฉุกเฉินครับ
ครับโอเคครับ
อะไรไม่ด้วย
อ่า เรามาดูตัวอย่างนะครับ
กัน
อ่าเทวินทร์ครับ
ครับ
สัญลักษณ์รูปนี้เป็นลักษณะเป็นอะไรครับ
วิ่งคนวิ่งวิ่งครับ
คนวิ่งนะครับอ่าแล้ว
เข้าประตู
คนวิ่งเข้าประตูอ่าแล้วป้ายนี้เนี่ยควรจะเตือนอะไรให้เราระวังอะไรครับหรือว่าบอกให้เรา รู้สึกว่าเป็นยังไงครับป้ายนี้
เข้าเข้าได้ครับ
เข้าได้
อนุญาตให้เข้า
อ่ามือคิดว่า เข้าได้หรือเปล่าครับ
น่าจะเป็นทางหนีไฟเปล่า
อ่าน่าเป็นทางหนีไฟหรือเปล่าอ่าเรามาดูกันนะครับ
จะเข้าผิด
คืออะไรครับ
ทางออกฉุกเฉิน
อ่าทางออกฉุกเฉิน อ่า ป้ายต่อไปครับองศาครับ
ตา
รูปตาอ่าแล้วด้านล่างนี้ครับ
ฝักบัว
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 อ่า
ไฟฉาย
แล้วองศาคิดว่าน่าจะเป็นอะไรครับป้ายนี้
ล้างตา
ล้างตาอ่าล้างตา
ตา
เรามาดูกันครับว่าล้างตาแต่องศาบอกหรือเปล่า อ่าใช่เลยครับอ๋อเก่งมากครับคืออะไรครับองศาครับ
ล้างตาฉุกเฉิน
ล้างตาฉุกเฉินอ่า อ่าเอาคนครับ รูปด้านล่างมีลักษณะเป็นยังไงครับ
รูปมือกดครับ
รูปหมูเกิดอ่าเพราะฉะนั้นเป็นปุ่ม เพราะฉะนั้นป้ายนี้ควรจะเป็น
กดปุ่มฉุกเฉิน
อ่าตัวฉุกเฉินหรือเปล่าเรามาดูกัน อะไรครับ
ปุ่มกด
ช่วงกด
ฉุกเฉิน
ครับเก่งมากครับขอบคุณครับ
สุดยอด
อ่ะ ป้ายต่อไปครับนักพลครับคงรู้จักกันดีเลยป้ายนี้
พยาบาลฉุกเฉิน
เป็น
พยาบาลฉุกเฉิน
อ่าพยาบาลฉุกเฉิน
บวก
อ่า นะครับ โอเคครับเรามาดูกันว่าใช่หรือเปล่า เป็นอะไรครับ
ผมพยาบาล
พยาบาล
พยาบาลฉุกเฉิน
พยาบาลถูกครับเราบังคับคือ ปฐมพยาบาลนะครับอ่า
ครับครับ
อืมเมื่อจากสัญญาณไฟแดงเนี่ยปุ๊บครบแล้วสามสี
ครับ
นะครับแต่นักเรียนครับแล้ว นักเรียนคิดว่าเนี่ยในการที่เราเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับ
ความประมาท
ความประมาท เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เลยเขาก็เลยกำหนดเครื่องหมายเพื่อให้เรา มีความปลอดภัยระวังหรือให้ผู้ปฏิบัติงานเนี่ยระวังไว้ ก็เลยกำหนดมาเป็นสีน้ำเงิน แล้วจากแม่สี สามสี อ่าทั้งหมดนี้มาเกี่ยวเนื่องด้วยเพราะ สีน้ำเงินคือเป็นหนึ่งในแม่สีถูกไหมครับอาจารย์ ครับครับอ่า
ตรงกันหมด
โอเคครับอ่าเรามาดูต่อไป
แดงเขียวน้ำเงิน ไม่รู้ แดงเขียว
แดงเขียวน้ำเงิน
อ่าดูต่อไปเลยครับ
เออ
เหลืองน้ำเงิน
ที่คุณถืออยู่
เดี๋ยวไม่มี
ลักษณะเป็นยังไงครับ
วงวงกลมครับอาจารย์
วงกลมครับ
วงกลม
ครับ
วงกลมครับ
วงกลมสีอะไรครับ
สีเงิน
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงินอ่าลักษณะของป้ายบังคับเนี่ย จะเป็นวงกลมสีน้ำเงินรูปจะเป็นสีขาว อ่าธีรศักดิ์ช่วยตอบอาจารย์หน่อยครับลักษณะรูปนี้คือ
ไม่ให้สัตว์
อะไรครับ อะไรนะครับดังๆหน่อยครับ
แตงโม
คนใส่หมวก
คนใส่หมวกอ่าแล้วป้ายนี้เนี่ยควรจะบังคับอะไรคิดว่าธีรศักดิ์ครับ
บังคับให้ใส่หมวก
บังคับให้ใส่หมวกอ่าดูกัน อะไรครับ
ต้องสวมหมวกนิรภัย
ต้องสวมหมวกนิรภัยครับ
อ่าต้องสวมหมวกนิรภัยนะครับ อ่าต่อไปเรามาดูตัวอย่างของป้ายกัน นะครับเป็นเครื่องหมายบังคับใช้สีน้ำเงิน นะครับ อ่า ขอบคุณครับ ลักษณะที่ครูชี้ป้ายเนี่ยด้านในเป็นลักษณะเป็นยังไงครับเลยรูป
เป็น
รูป
เป็นรูปคนครับเป็นรูปหัวคน
รูปคน
หน้ากากครับ
ใส่หน้ากากอ่าแล้วป้ายนี้เนี่ยควรจะบังคับให้เราต้องทำอะไรครับ
ให้ใส่
ให้ใส่อะไรครับ
ใส่ หน้ากากกันพิษ
อ่ากันอะไรครับ
กันพิษ
โอเคนะครับ อ่าดูครับกำลังครับคืออะไรครับ
ใส่หน้ากากใบหน้า
ต้องใส่หน้ากากกันหน้า
อ่ากันใบหน้านะครับ
กันใบหน้า
กันใบหน้า
อ่าต่อไปครับชนะพลครับ
ครับ
ในรูปนี้ลักษณะเป็นอะไรครับ
เขียนเลยกันสั่นที่ครับ
การสารพิษ
ครับ
อ่าการสารพิษหรือเปล่านะครับอ่าเรามาดูกัน
กันกันกันใบหน้า
อะไรครับธีรธร
กันใบหน้า
กันใบหน้าเหมือนกันหรือเปล่า
แต่กัน
อ่าเรามาดูกันนะครับ
ครับ
รูป อะไรครับ
เครื่อง
ต้องกันกรอง
เครื่องกรองอากาศ
อ่าเครื่องกรองอากาศนะครับชนะพล
อากาศ
ครับ
ในเขตพื้นที่นี้ด้วยนะครับ
ครับผม
ครับผมอ่าต่อไปครับมือครับ แล้วในรูปเป็นรูปอะไรครับ
รับบูธครับ
รองเท้าบูทอ่าแล้วป้ายนี้คนให้เราบังคับอะไรครับ
เอาอากาศ
รองเท้า
ต้องสวมรองเท้าต้องสวมรองเท้าบูทหรือเปล่า
ส่วนรองเท้า
น่าจะใช่อ่าดูกันประจักษ์ว่าอะไรนะครับ
เปล่าครับส่วนรองเท้าเฉย
มาดูเฉลยกันนะครับ คืออะไรครับ
ต้องสวมรองเท้านิรภัยในเขตพื้นที่นี้
นิรภัยในเขตพื้นที่นี้
อ่า
นิรภัยด้วยเหรอ
ตามนี้ก็ไป
อ่าต่อไปครับองศาครับ สัญลักษณ์ในป้าย คือ
ถุงมือครับ
ถุงมือ อ่าแล้วเพราะฉะนั้นป้ายนี้เนี่ยควร
ต้องใส่ถุงมือครับ
ต้องใส่ถุงมือ ป้ายนี้ก็คือดูครับว่าจะต้องใส่ถุงมือตามองศาบอกหรือเปล่า คืออะไรครับ
ต้องสวมถุงมือนิรภัยในเขตพื้นที่นี้
อ่านะครับอ่าตาม ที่คุณครูสอนไปก็สัญลักษณ์ก็มีอะไรบ้างครับเริ่มแรกก็คือ
เครื่องหมายห้าม
เครื่องหมายห้าม
ครับเครื่องหมาย
ใบเตือน
เครื่องหมาย
ความปลอดภัย
ปลอดภัย
อ่าเครื่องหมาย
บังคับ
อ่าเดี๋ยวต่อไปเรามาดูตัวอย่างจากที่เขาติดในงานจริงกันว่าจะเป็นอะไรนะครับ อ่า ลองกดครับ ป้ายแรกจากเครื่องหมายสีแดงคือเป็นเครื่องหมายอะไรครับ
ห้าม
ห้ามใช่ไหมครับและในภาพนี้เป็นลักษณะเป็นรูปอะไรครับ
รองเท้าแตะ
อ่าเพราะฉะนั้นป้ายนี้ควร
ห้ามใส่รองเท้าแตะ
อ่าเรามาดูกัน ครับห้ามเลยครับ
ห้ามใส่รองเท้าแตะ
อ่าครับ ต่อไปครับ รัฐพลครับ
ครับ
จากสีเหลืองที่เราเรียนมาคือป้าย
ป้ายเครื่องหมายเตือนครับ
เครื่องหมายเตือนนะครับอ่าแล้วป้ายนี้แต่ละควรเตือนอะไรครับ
เตือนตกใจ
เตือนตกใจ <laughs> ระวังตกใจ
ระวังตกใจ
อ่าเรามาดูกันว่าจะระวังตกใจหรือเปล่า ปั๊บอ่าแล้วต่อไปครับระวังอะไรครับ
อันตราย
อันตราย
อ่าระวังอันตรายนะครับไม่ใช่ระวังตกใจนะอ่า อ่าป้ายนี้มอเรา ควรจะมีมากเลยนะครับสัญลักษณ์ในป้ายเนี่ย อ่าประจักษ์ครับ คือลักษณะในรูปเป็นรูป
คนครับ
คนอ่า
คน ตกท่อหรือเปล่า
คนตกท่อหรือเปล่า
ครับ
อ่าเรามาดูกัน อ่าอะไรครับประจักษ์ครับ
ระวังนั่งร้านมีสภาพบกพร่อง
อ่าครับระวังนั่งร้านทราบบกพร่องนะครับอืมป้ายนี้แน่นอนครับเรารู้อยู่แล้ว อ่ะเตวินทอน
เอ่อ ต้องสวมหมวกนิรภัยครับ
อ่าน้องสวมหมวกนิรภัยนะครับอืม
เป๊ะเป๊ะ
ครับเป๊ะอ่าเก่งมากครับ อ่าก็ ต่อไปก็ครูจะ ให้นักเรียน ทำ แบบฝึกหัดกันนะครับ ครับผม